ปศุสัตว์ตรังเข้าผ่าชันสูตรซากกวางป่าหรือกวางม้าน้ำหนักกว่า 200 กิโลกรัม สัตว์ป่าคุ้มครองเสี่ยงสูญพันธุ์ที่ถูกนักล่าลั่นไกฆ่าโหดภายในป่าเขตอุทยานแห่งชาติเขาปู่-เขาย่าโดยกวางได้วิ่งไปตายที่ริมห้วยวังกลังหมู่ 3 ตำบลเขาไพรอำเภอรัศดาจังหวัดตรังเมื่อช่วงเช้าวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมาพบว่ากวางเพศผู้อายุประมาณ 4-6 ปีน้ำหนักกว่า 200 กิโลกรัมสภาพตัวโตสมบูรณ์เต็มวัยถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวกระสุนเบอร์ 12 จำนวน 4 นัดเข้าที่หน้าอก 2 นัดขาหน้า 1 นัดและชายโครงซ้าย 1 นัดและยังมีหัวกระสุนลูกปลาย 1 หัวฝังในปลายเท้าซ้ายบวมมีบาดแผลซึ่งคาดว่าน่าจะติดแล้วถูกยิงมาจากด้านหน้าในลักษณะยิงเสยกระสุนลูกซองเจาะทะลุเข้าปอดทำให้เลือดคลั่งภายในซึ่งขณะนี้ตำรวจได้เบาะแสของคนร้ายแล้วคาดว่าอาจจะทำตามใบสั่งจากกลุ่มผู้มีอิทธิพลโดยหลังผ่าชันสูตรได้ใช้รถแบ็คโฮขุดหลุมฝังกลบซากกวางเนื่องจากเริ่มเน่าและส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วค่ะ